สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ผมมีบัตรกดเงินสดนะครับ ตัวหนึ่งมาแนะนำให้คุณนะครับสำหรับบัตรกดเงินสดตัวนี้นะครับ เป็นของธนาคารเกียรตินาคินนะ ซึ่งเขาให้คำนิยามของบัตรอันนี้เนี่ยเอาไว้ว่าครบจบในบัตรเดียวนะครับ ไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกันนะครับ สมัครง่ายเงินเดือน 10,000 บาทก็สมัครได้นะฮะ ทีนี้รายละเอียดของบัตรตัวนี้และวิธีการสมัครจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ สำหรับจุดเด่นนะครับของบัตรตัวนี้นะครับ ที่เขาบอกว่าครบจบในบัตรเดียวเนี่ยก็คือ 1 ก็คือฟรีค่าธรรมเนียมในการเบิกถอนเงินสดนะครับ 2 ก็คือฟรีค่าธรรมเนียมรายปีนะครับ แถมนะครับข้อที่ 3 ก็คือ สมัครง่ายไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของการชำระเงินนะครับ สามารถที่จะเลือกชำระเงินคืนเต็มจำนวนนะครับ หรือชำระขั้นต่ำเพียง 5% ของเงินต้นนะครับ รวมดอกเบี้ย หรือไม่น้อยกว่า 500 บาทนะครับ แถมนะครับยังได้รับส่วนลดจากร้านค้าที่มีเครื่องหมาย UnionPay ด้วยนั่นเองนะฮะ ทีนี้รายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครเอาไว้ให้ด้านล่าง เพียงแค่กรอกข้อมูลนะครับ ใส่ชื่อนามสกุลนะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ระบุอาชีพนะครับ ระบุจังหวัดนะครับ แล้วก็ ระบุรายได้ต่อเดือนนะครับ แล้วก็ระบุช่วงเวลาที่คุณเนี่ยสามารถสะดวกในการติดต่อได้นะฮะ แล้วก็กดปุ่มตกลงนะครับ เมื่อกดปุ่มตกลงนะครับ ระบบก็จะบอกว่าขอบคุณที่ให้ความสนใจในผลิตภัณฑ์นะครับ และบริการของธนาคารนะครับ เจ้าหน้าที่จะทำการติดต่อกลับหาท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ติดต่อกลับเนี่ยคุณก็สามารถสอบถามได้นะครับ เจ้าหน้าที่เขาจะบอกว่าคุณเนี่ยจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะฮะในการสมัครนั่นเอง โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ